สวัสดีครับ จะมาอธิบายการทำงานของวาล์วน้ำผงซักฟอก และวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ วงจรนี้เป็นของบอร์ดควบคุมเครื่องซักผ้าSAMSUNG 11 กิโลกรัมรุ่น WA13R3 การทำงานของวาล์วน้ำรุ่นใหญ่นะครับ 10 กิโลหรือ 11 กิโลขึ้นจะมีวาล์วน้ำถึง 2 ตัวนะครับ เป็นวาล์วน้ำผงซักฟอก แล้วก็วาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่ม วาล์วน้ำผงซักฟอกก็จะปล่อย 2 น้ำแรก น้ำที่ 3 ก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม เวลาปล่อยเขาจะมีช่องนะครับ ช่องผงซักฟอก น้ำผงซักฟอกจะไหลด้วยวาล์วตัวนี้ และอีกช่องหนึ่งจะปล่อยวาล์วน้ำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็จะไหลลงไปช่องน้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นเล็กก็จะไม่มีครับน้ำยาปรับผ้านุ่มสำหรับรุ่นเล็กก็จะอยู่ที่ขอบถังนะครับ ขอบถังก็จะมีรูให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม รุ่นใหญ่ก็จะมี triac ทั้งหมด 5 ตัวครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น triac หมุนเราถ้าหมุนซ้ายฝาตัวใหญ่ 2 ตัว แล้วก็เป็น triac ตัวเล็กเหมือนทรานซิสเตอร์นะครับ3ตัว แต่รุ่นเก่า รุ่นเก่าๆก็จะใช้ triac ตัวใหญ่ทั้งหมดเลยครับเท่ากับรุ่นใหญ่นี่จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ10 กิโลขึ้นไปก็จะมีวาล์วน้ำปรับผ้านุ่มก็จะมีทั้งหมด 5 ตัว ตัวใหญ่ 2 ตัว ตัวเล็ก 3 ตัว รูปร่างเหมือนทรานซิสเตอร์เลยครับ แต่สำหรับรุ่นเก่าก็จะเป็นรุ่นตัวใหญ่หมดเลยนะครับ รุ่นใหม่ก็จะประหยัดงบประมาณนะครับทำเล็กลงนะครับ การทำงานนะครับ เริ่มจากเรากดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม power ปุ๊บ ไฟที่ขา 22 นะไฟสัญญาณไฟนะครับ ก็จะสั่งไฟออก 5 โวลต์ที่ขา 22 ครับ ในจังหวะแรกก็จะปล่อยไว้เป็นลักษณะเป็น ground ครับ เมื่อเรากด power ก็จะสั่งไฟ 5 โวลต์ออกที่ขา 22 ขา 22 ไฟ 5 โวลต์ก็จะวิ่งเข้ามาที่ขา 7 พอวิ่งเข้ามาที่ขา 7 ก็จะไปผ่าน R ภายในนะครับ อันนี้เป็น IC ULN 2003 เมื่อเข้าผ่าน R ผ่าน B ขา B ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์เขาจะใช้ 2 ตัวต่อในลักษณะเป็นดาริงตัน เพื่อให้มีการดึงที่แรงนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นสวิตช์ที่มีความต้านทานต่ำต่ำมากที่สุดเลยครับ ถ้าใช้ตัวเดียวก็จะมีโอห์มขึ้นมา ถ้าใช้ 2 ตัวก็จะโอห์มต่ำมากที่สุดครับ มันก็จะทำการดึงสัญญาณขา 10 นะครับ ขา 10 นี่ก็จะมี C นะครับของทรานซิสเตอร์ดาริงตันนะครับ ต่ออยู่ที่ขา 10 นะครับ มันก็จะทำการดึงไฟ 17 โวลต์ที่ขา 10 นะครับ ไฟ 17 โวลต์มาจากรีเลย์ครับทำการดึงไฟ 17 โวลต์นะครับ ลงมาที่ขา ground นี้นะครับ อันนี้คือ ground สัญลักษณ์คือสีดำหนาๆ เมื่อดึงมาลงที่ ground นะครับ ไฟก็จะตกจาก 17 โวลต์เหลือประมาณ 13 โวลต์นะครับ รีเลย์จะกินไฟประมาณ 25 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนในนี้ก็จะมีทรานซิสเตอร์ดาริงตันถึง 7 คู่นะครับ หรือ 7 ชุดนะครับ เวลาทำงานก็จะเมื่อป้อนไฟขานี้ขาตรงข้ามก็จะถูกดึงลง ground ช็อตลง ground นั่นเองครับ ทุกตัวนะครับ จะตรงข้ามตลอด เมื่อสัญญาณปล่อยมาแล้วนะครับ ที่ขา 22 ของ CPU เข้ามาที่ขา 7 ไฟ 5 โวลต์ก็จะดึงไป 17 โวลต์ลง ground ไฟ 17 โวลต์เมื่อมีโหลดก็จะตกเหลือ 13 โวลต์นะครับ เมื่อลง ground ปุ๊บรีเลย์ก็จะครบวงจร ขดลวดก็จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ทำงานได้นั่นเองนะครับ เข้ารีเลย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขดลวดนะครับ แล้วก็จะมีไดโอดต่อกลับด้านเอาไว้ เมื่อเกิดการยุบตัวของสนามแม่เหล็กปั๊บ ไฟจะกลับขั้ว เมื่อกลับขั้วปุ๊บมันก็จะไหลผ่านไดโอดได้นะครับ เพราะต่ออย่างกลับขั้วเหมือนกันทำไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าป้องกันทรานซิสเตอร์เสียหาย ทรานซิสเตอร์นี้ก็อยู่ในไหนครับ อยู่ใน ULN 2003 นะครับ ดาริงตันนั่นเองครับ เพื่อป้องกันเขาจะเสียหาย เขาก็เลยต้องใส่เอาไว้นะครับ เมื่อเกิดสนามแม่เหล็กปั๊บ ตรงนี้จะมีสะพานไฟ สะพานไฟก็จะดีดด้วยสนามแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กมันจะดึง ดึงให้สะพานไฟมาต่อติดกันตรงนี้นะครับทำให้ไฟ AC นะครับไฟ AC ก็จะเข้ามาของประจำตัวของสายซัมซุงก็คือสีดำ AC เส้นก็คือสีขาว สายสีขาวนี่ก็ไฟ AC สีในเส้นสีขาวก็จะวิ่งเข้ามาที่รีเลย์ผ่านสะพานไฟนะครับขึ้นมาออกสายสีเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็ไปผ่านนะครับผ่านวาล์วน้ำนะครับผ่านทุกๆอุปกรณ์นะครับผ่านทุกๆตัวนะครับสายสีเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่าสาย common หรือสายร่วมมันก็จะวิ่งเข้าไปผ่านขดลวดผงซักฟอกนะครับมันก็จะวิ่งเข้าไปสายสีเหลืองวิ่งเข้าไปผ่านขดลวดผงซักฟอกออกมาเป็นสายสีน้ำตาลนะครับมารออยู่ที่แจ็คตรงนี้เมื่อเข้าเสียสีน้ำตาลแล้วก็วิ่งผ่านวงจรนะครับมันจะมีลายวงจรออกมาเข้าที่ขา T2 ของไตรแอกตัวนี้นะครับเบอร์ M1L43 เป็น1แอมป์นะครับ800 โวลต์รูปร่างเล็กๆเหมือนทรานซิสเตอร์ครับเพื่อลดงบประมาณลงมานะครับเมื่อก่อนจะใช้ตัวใหญ่ก็จะมารออยู่ที่ขา T2 นะครับส่วนขา T1 ก็คือไฟ AC เส้นสีดำนะครับเส้นนี้นะครับก็จะมาต่ออยู่ที่ขา T1 ของทุกๆไตรแอกเลยนะครับจำรวมกันหมดนะครับไฟ T1 ก็จะมารออยู่แล้วนะครับ T2 ก็เมื่อเรากด power ไฟ AC เส้นสีขาวออกเส้นสีเหลืองนะครับ ต่อผ่านสะพานไฟที่รีเลย์ออกเส้นสีเหลืองออกเส้นสีเหลืองก็ไหลผ่านขดลวดเส้นสีขาวผ่านรีเลย์นะครับ แล้วก็ออกเส้นสีเหลืองมาผ่านขดลวด ออกมาเป็นสายสีน้ำตาลแล้วมารออยู่ที่ขา T2 ส่วนสายสีดำก็มารออยู่ที่ขา T1 ไฟ AC เส้นสีดำนะครับเมื่อมีสัญญาณมาที่ขาเกตมันก็จะครบวงจรทำให้วาล์วน้ำเปิดน้ำให้นะครับแต่ในจังหวะนี้ยังไม่ทำงานเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทนะครับเขาก็จะรอไฟอยู่อย่างเดียวนะครับเนื่องจากยังไม่มีสัญญาณสั่งมาที่ขาเกตนั่นเองตรงนี้นะครับก็จะมีขาสตาร์ทนะครับตรงนี้ก็จะมีสวิตช์สตาร์ทอยู่ที่สวิตช์ตำแหน่ง9นะครับเป็นสวิตช์สตาร์ทสวิตช์สตาร์ทสตาร์ทหรือสวิตช์ hold นะครับสวิตช์สตาร์ทกดครั้งแรกเป็นสตาร์ทกดครั้งที่2เป็นสวิตช์จะเป็น hold hold ก็หมายถึงว่าหยุดการทำงานไว้ก่อนเมื่อกดอีกครั้งก็จะสตาร์ททำงานต่อไปนั่นเองครับเมื่อเรากดปุ่มสตาร์ทปั๊บ CPU ครับก็จะปล่อยไฟ 5 โวลต์เราไม่รู้ว่าไฟ 5 โวลต์มาทางไหนนะครับเราก็มาไล่ตรงนี้นะครับเมื่อกดปุ่มสตาร์ทนะครับมอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาก็จะทำงานนะครับตอนนี้แล้วได้อธิบายไปแล้วเมื่อหมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อชั่งน้ำหนักผ้านะครับหลังจากชั่งน้ำหนักผ้าเสร็จก็จะรู้ระดับน้ำสูงสุดหรือจะระดับน้ำขนาดไหนก็จะรู้จากการชั่งน้ำหนักซึ่งถ้าเป็นผ้านวมก็จะชั่งแล้วไม่ได้ผลครับถ้าเป็นผ้านวมชั่งแล้วจะได้น้ำนิดเดียวซักไม่สะอาดนะครับเราต้องกดน้ำชั่งได้แม่นยำก็ต่อเมื่อเป็นผ้าหนักครับผ้านวมถ้าผ้านวมจะมีน้ำหนักเบาดังนั้นก็เลยชั่งผิดพลาดครับเราจะไล่ยังไงครับเราไม่รู้ออกขาไหนเรารู้แล้วนะครับว่าวาล์วน้ำผงซักฟอกนะครับจากสีเหลืองผ่านออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับเราก็อยู่ตรงนี้เราก็ไล่วงจรมาเลยครับเข้าขา T2 ของไตรแอกตัวนี้นะครับเมื่อเข้าขา T2 ของไตรแอกตัวนี้เราก็ดูขาเกตครับถ้าไตรแอกตัวเล็กขากลางจะเป็นขาเกตเสมอนะครับแล้วขาริมขา1นะครับถ้าขา1ก็คือ T1 นั่นเองขาที่เหลือก็เป็น T2 โดยปริยายครับแล้วก็ไล่จากขาเกตมาเลยครับขาเกตอยู่ตรงกลางไหลมานะครับผ่าน R 620 โอห์ม 0.25 วัตต์เป็น R ตัวจิ๋วนะครับ แล้วก็ไหลลงมาครับแสดงว่ากินกระแสต่ำมากนะครับไหลลงมานี่ลงมาตรงนี้นะครับจะไล่ให้ดูนะครับไหลลงมาอยู่อันที่1ครับ1บนนะครับอยู่อันที่1ครับเป็นเส้นที่1ครับไล่ง่ายๆนะครับเส้นที่1จำไว้ หลังจากนั้นมันก็จะไหลมาเรื่อยๆครับมันจะมาเข้าที่ขา 16 ครับแสดงว่าขา 16 ตรงนี้นะครับจะต้องช็อตกับขา 8 นะครับเวลาทำงานนะครับมันจะต้องช็อตกับ ground ตรงนี้นะครับดังนั้นขา 1 จะต้องเป็นขาที่ CPU สั่งไฟมานะครับขา 1 ก็วิ่งเข้ามานะครับผ่าน มาตรงนี้นะครับไหลๆลงมาครับเข้ามาที่ขานี้นะครับมันไหลมาตรงนี้นะครับจำได้นะครับเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ12 13 14 15 16นะครับขา 11 อยู่นี่ ขา 11 อยู่นี่ครับขา 12 ขา 13 ขา 14 ขา 15 ขา 16 มันจะเข้าที่ขา 16 นะครับอันนี้คือขา 16 CPU นะครับก็จะสั่งขา 16 ในจังหวะแรกก็จะปล่อยเป็นศูนย์ไว้ก่อนหรือ ground นะครับเมื่อเรากดปุ่มสตาร์ทก็จะเมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บรู้ระดับน้ำปั๊บเขาก็จะจึงจะปล่อยไฟตรงนี้ออกมา 5 โวลต์เมื่อปล่อยไฟตรงนี้ออกมา 5 โวลต์ที่ขา 16 CPU ก็จะปล่อยขานี้เป็นไฟ 5 โวลต์ไฟ 5 โวลต์ก็จะมาเข้าที่ขา 1พอเข้าที่ขา 1 ขา 16 ก็จะถูกช็อตลง ground ทันที ground ไม่มีความสามารถที่จะไป trig ขา gate ให้ทำงานได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นไฟ DC แต่อันนี้มีไฟ AC นะครับตามที่บอกในครั้งแรก มันเขาเอาไฟ AC นะครับเส้นสีดำนะครับแอบมาต่อไว้ที่เขาจะแอบมาต่อเนี่ยไฟ AC ครับไฟ AC เส้นสีดำนะครับมาเข้าที่หม้อแปลงนะครับจากนั้นก็เข้าที่หม้อแปลงจากนั้นก็มาผ่าน jumper นะครับ jumper ก็จะมาตรงนี้นะครับเป็น bridge diode นะครับตรงนี้ก็จะกรองเอา ground ลงมาตรงนี้ก็จะกรองเอาไฟออกมาส่วนหม้อแปลงตัวนี้ก็คือหม้อแปลง 12 โวลต์เขาจะผ่าน bridge diode ก็จะได้ไฟออกมา 17 โวลต์ตรงนี้นะครับไฟบวกจะวิ่งตรงนี้นะตามหัวลูกศรมาเป็นไฟ 17 โวลต์วิ่งมาขณะไม่มีโหลดนะครับไฟ AC เขาก็แอบเอาสายสีดำไฟ AC นะครับจ้ำเข้ามาที่ไฟ 17 โวลต์แบบตรงๆเลยนะครับ C ตัวนี้จะทำการกรองไฟถ้าไม่มี C ตัวนี้ไฟก็จะตกไฟ 17 โวลต์ก็จะหายครับหลังจากนั้นก็เข้ามาไฟ AC ก็จะเข้ามาที่ in นะครับเป็นการจ้ำตรงเลยนะครับเมื่อไฟ AC เข้ามาปุ๊บมันก็จะผ่านอุปกรณ์ภายใน IC 7805 เป็น IC regulate ไฟ 5 โวลต์ออกมานะครับมันจะเอาออก 5 โวลต์ตรงนี้เขาจะผ่าน 7805 ได้ภายในอุปกรณ์เขาจะมี 7805 จะมีอุปกรณ์อยู่ภายในนะครับเขาจะผ่านอุปกรณ์เหล่านั้นเพื่อลง ground เมื่อลง ground เขาก็จึงจะสามารถผลิตไฟ 5 โวลต์ออกมาได้ดังนั้นไฟ AC ก็จะมีการจำกัดกระแสโดย IC 7805 โดยอัตโนมัติแล้วก็มาลงที่ ground ตรงนี้นะครับเส้นนี้จะเป็นเส้น ground นะครับเส้นนี้เป็นเส้น ground นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับก็มี jumper พุ่งเข้าไปข้างบนเส้นหนาทึบคือ ground นะครับดูง่ายๆแล้ว ground ก็จ้ำลงมาข้างล่างนี่เข้าขา 8 ครับเข้าขา 8 ของ ICULN 2003 ครับเป็นทรานซิสเตอร์ดาริงตัน7 คู่นะครับหรือ 7 ชุดเมื่อขา 16 กับขา 8 นะครับช็อตติดกันนะครับเหมือนเอาง่ายๆครับเหมือนเราเอาสายไฟ1เส้นนะมาจ้ำตรงนี้แล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับให้เป็นสะพานไฟก็เหมือนกันเลยครับไหลมานะครับมันก็จะไหลนะครับเมื่อสัญญาเมื่อมีไฟเข้ามาที่ขา15 โวลต์ไฟ AC เส้นสีดำนะครับที่ผ่านการจำกัดกระแสแล้วโดย IC 7805 ก็จะไหลขึ้นมาที่ขา 16 ซึ่งเป็นไฟ AC เส้นสีดำนะครับตอนนี้เป็นไฟ AC เส้นสีดำที่ผ่านการจำกัดกระแสมาแล้วนะครับก็จะวิ่งมาเลยครับเส้นบนนะครับจำง่ายๆเลยครับลงมาเลยครับผ่านรีเลย์นะครับก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับเส้นที่2แล้วนะครับเพราะว่ามันมีนั้นมาโผล่มาอีกอันหนึ่งจากนั้นก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาผ่าน R 620 โอห์ม 0.25 วัตต์นะครับเข้ามาที่ขา gate trig ครับพอมัน trig ปุ๊บเป็นยังไงครับ T2 นะครับสายสีน้ำตาลมัน trig ปุ๊บ เกจมา trig แล้ว T2 นะครับสายสีน้ำตาลนี่นะครับมาจากไหนครับสายสีน้ำตาลมาจากเส้นสีขาว ผ่านสะพานไฟรีเลย์เข้าสายสีเหลือง แล้วก็ออกมาทางนี้แล้วก็ไหลไปมาทางนี้มานี้เข้าวาล์วน้ำผงซักฟอกออกมาเป็นเส้นสีน้ำตาลแล้วก็มาเข้าขา T2 ตอนนี้เกจมีสัญญาณ trig แล้วก็ลงขา T1 ได้เลยครับเพราะว่า T2 กับ T1 เมื่อได้มีการ trig แล้ว ตรงนี้ก็จะช็อตกันติดกันนั่นเองเมื่อช็อตติดกัน T2 ก็ไหลลง T1 ครบวงจรไหลเข้า T1 นะครับ T1 ซึ่งต่อกับสาย AC เส้นสีดำนะครับเท่ากับเส้นสีดำกับสีขาวตอนนี้ครบวงจรแล้วครับโดยมีขดลวดของวาล์วน้ำนะครับมาฝังอยู่เมื่อครบวงจรวาล์วน้ำก็จะทำงานวาล์วน้ำผงซักฟอกก็จะทำการปล่อยน้ำครับมันจะทำการเปิดวาล์วนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะครับก็เป็นนั้นว่าวาล์วน้ำสองซักฟอกเป็นอันเรียบร้อยครับมันจะปล่อยอยู่2น้ำนะครับจากนั้นน้ำที่3เมื่อปล่อยน้ำเสร็จมันก็จะสั่งไฟ5โวลต์นะครับที่ CPU นะครับหยุดให้ปล่อย ground ออกมาแทนก็จะไม่มีสัญญาณ gate วาล์วน้ำก็จะดับทีนี้วาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มเมื่อสัญญาณครั้งที่3นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับก็สายสีเหลืองออกวาล์วโสดลวดนะครับแล้วมาผ่านสายสีเทา ออกมาผ่านขดลวดแล้วกลายเป็นสายสีเทานะครับแล้วก็มาเข้าตรงนี้ผ่านวงจรเข้ามาเข้าขา T2 นี้ครับมันก็จะมารออยู่แล้วนะครับ T2 แล้ว T1 T2 ก็คือสายไฟเส้นสีขาวที่ผ่านขดลวดมานั่นเองนะครับส่วนสาย T1 ก็คือสายสีดำมันจะรอการครบวงจรตรงนี้แหละครับทีนี้ขา gate เราอยากรู้ขาไหนเราก็ไล่กลับไปครับ R ตำแหน่ง R4 620 โวลต์ 0.25 วัตต์มันก็จะไหลกลับมานะครับจำกัดกระแสไว้นะครับตรงนี้นี่จะไล่ยากนิดนึงครับมันจะอยู่ตรงกลางๆนะครับเราก็ต้องจับให้ดีครับคือให้ดีนะครับอยู่4นะครับอยู่4 1 2 3 4นะครับอยู่4นะครับเราก็นับ4ทำไว้4แล้ว ก็คือเส้นที่4นะครับ1 2 3 4ลงมานะครับ4นะครับแล้วก็ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับอยู่เส้นที่4รู้แล้ว นับเลยครับ1 2 3 4อยู่เส้นนี้ครับ13อยู่ขา13ครับอยู่ขา13ของ ICU LN 2003นะครับแล้วขาที่4ก็จะเป็นขาที่ CPU จะต้องสั่งไฟมา5โวลต์นะครับไล่ลงมาครับซึ่งอยู่ขานี้ครับก็22 21 22 21 20 19เป็นขา19ครับ19 20 21 22 22 21 20 19ขา19ปล่อยไฟ5โวลต์ครับปุ๊บเมื่อปล่อยไฟ5โวลต์ออกมาเข้าขา4ข้างในเป็นทรานซิสเตอร์ดาร์ลิงตันก็จะดึงขา13ลงมาที่กาวนะครับเพราะนั่นก็หมายถึงว่าเอาไฟ AC เส้นสีดำผ่านการจำกัดกระแสโดย IC 7805 วิ่งพุ่งขึ้นไปที่ขา13นะครับไฟ AC พุ่งมาแล้วที่ขา13สังเกตดู1 2 3 4นะครับก็อยู่อันที่4ครับแล้วก็ลูดไปเลยครับ1 2 3 4นะครับอยู่ตรงนี้1 2 3 4 1 2 3 4 4อยู่นี่ มันก็จะไหลมานะครับไหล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 มาเข้านี่นะครับผ่านนี่ผ่านนี่ผ่านนี่มาผ่าน R 620 โอห์มนะครับมาเข้าที่ขา gate trig นะครับทำให้ T2 ช็อตลง T1 ไฟนะครับไฟสายสีเทานะครับสายสีเทามาจากสายสีขาวนะครับมาจากสายสีขาวผ่านรีเลย์เข้าสายสีเหลือง วิ่งผ่านมาทางนี้ แล้วก็เข้าวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับมาเข้าวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มออกไปเป็นสายสีเทาอันนี้คือเส้นสีขาวที่วิ่งเข้ามานะครับต้นกำเนิดคือสายสีขาวเข้ามาตรงนี้แล้วก็มารอที่ขา T2 นะครับเมื่อสัญญาณมา trig แล้ว T2 ก็จะไหลลง T1 ได้ครบวงจรกับ T1 T1 ก็คือสายไฟ AC เส้นสีดำนั่นเองครับสีดำก็คือเส้นนี้ ทำให้มันครบวงจรนะครับวาล์วน้ำตัวนี้ก็จะทำการเปิดน้ำนะครับเปิดน้ำแล้วลงไปในช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มเพื่อให้เป็นน้ำสุดท้ายนะครับเพื่อให้น้ำยามีกลิ่นหอมสดชื่นนั่นเองนะครับได้แรงที่สุดน้ำยาได้มีกลิ่นแรงที่สุดนะครับการทำงานของวาล์วน้ำก็มีเพียงแค่นี้ครับส่วนตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับที่ขา T2 กับ T1 นะครับอันนี้ขา T2 ขา gate จะอยู่ตรงกลางครับสำหรับไตตัวเล็กนะครับ gate อยู่ตรงกลางขา1ก็คือ T1 ขา3ก็คือที่เหลือก็คือขา2นั่นเอง T2 กับ T1 สังเกตดูนะครับ T2 กับ T1 จะผ่าน C นะครับผ่าน R จะผ่าน C ค่า103 50 โวลต์แล้วก็ผ่าน R 150 โอห์ม 0.25 วัตต์เป็น R ตัวเล็กๆจิ๋วๆแล้วก็มาลงที่ขาที่1อันนี้เป็นวงจร damper นะครับเพื่อเวลาอะไรกระชากแรงๆสูงๆนะครับเขาก็จะดึงสัญญาณลงไปนะครับตรงนี้เพื่อให้ไม่ให้มันยอดแหลมทำอันตรายต่อ triac เพราะถ้า triac เจอยอดแหลมสูงๆก็อาจจะทำให้ triac รั่วได้นะครับเมื่อเกิด triac รั่วไฟจาก220ก็จะเหลือแค่50โวลต์ไม่สามารถทำให้วาล์วน้ำทำงานได้นั่นเอง triac ก็จะไม่สามารถทำงานได้นั่นเองครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ